ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้า จงมีแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงมีพระญาณอันหาที่สุดมิได้ด้วยเสียงเกล้า ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้าจงมีแด่พระธรรมอันประเสริฐ ซึ่งเป็นเครื่องนำออกจากภพด้วยเสียงเกล้า ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้าจงมีแด่พระสงฆ์ผู้ปราศจากกิเลสทั้งปวง และเป็นบ่อเกิดแห่งคุณความดีด้วยเสียงเกล้า ขอความสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ใจบุญใจกุศลทุกๆท่านนะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 20 เดือนตุลาคม พุทธศักราช 2567 เรื่องราวที่จะได้รับฟังกันในวันนี้ก็มาจากพระสุตตันตปิฎก อยู่ในขุททกนิกาย คาถาธรรมบท วันนี้จะเป็นพระสูตรสั้นๆ 3 เรื่องด้วยกันนะคะ เรื่องแรกก็เป็นเรื่องภิกษุวัชชีบุตร อยู่ในปกิณกวรรค เรื่องที่สองเป็นเรื่องบุตรของเศรษฐี ชื่อเขมกะ อยู่ในนิรยวรรค เรื่องที่สามเป็นเรื่องภิกษุผู้เคยเป็นควาญช้าง อยู่ในนาควรรคนะคะ เรามาฟังเรื่องแรกกันนะคะ เป็นเรื่องภิกษุวัชชีบุตรอยู่ในปกิณกวรรค เรื่องก็มีอยู่ว่าพระศาสดาเมื่อทรงอาศัยกรุงไพศาลี ประทับอยู่ในป่ามหาวัน ทรงปรารภภิกษุผู้เป็นโอรสของเจ้าวัชชีรูปใดรูปหนึ่ง ภิกษุรูปนั้นได้อาศัยอยู่ในราวป่าแห่งหนึ่ง ใกล้เมืองไพศาลี ก็โดยสมัยนั้นแล ในกรุงไพศาลี มีการเล่นมหรสพตลอดคืนยันรุ่ง ครั้งนั้นแล ภิกษุนั้นได้ยินเสียงกึกก้องแห่งดนตรีที่เขาตีแล้ว และประโคมแล้ว ภิกษุนั้นคร่ำครวญอยู่ โดยกล่าวคาถาในเวลานั้นว่า พวกเราผู้เดียวย่อมอยู่ในป่า เหมือนไม้ที่เขาทิ้งไว้แล้วในป่า ในราตรีเช่นนี้ บัดนี้ใครเล่าที่เลวกว่าพวกเรา พระศาสดาตรัสพระธรรมเทศนาว่า ทุปปพพชฺฌัง ทุรภิรมัง เป็นต้น ได้ยินว่าภิกษุนั้นเป็นราชโอรสในแคว้นวัชชี สละราชสมบัติที่ถึงแล้วตามวาระ บวชแล้วในกรุงไพศาลี เมื่อทั่วทั้งพระนคร อันเขาประดับแล้วด้วยเครื่องประดับทั้งหลาย มีธงชัย มีธงแผ่นผ้าเป็นต้น กระทำให้เนื่องเป็นอันเดียวกันกับชั้นจาตุมหาราช เมื่อวาระเป็นที่เล่นมหรสพคืนยันรุ่ง ในวันเพ็ญเป็นที่บานแห่งดอกโกมุทเป็นไปอยู่ ได้ยินเสียงกึกก้องแห่งดนตรี มีกลองเป็นต้นที่เขาตีแล้ว และเสียงดนตรีมีพิณเป็นต้นที่เขาประโคมแล้ว เมื่อพระราชา 7,707 พระองค์ และข้าราชบริพารทั้งหลาย มีอุปราชและเสนาบดีเป็นต้นของพระราชาเหล่านั้น ก็มีจำนวนเท่านั้นเหมือนกัน ซึ่งมีอยู่ในกรุงไพศาลีอันประดับประดาแล้ว ก็ก้าวลงสู่ถนนเพื่อต้องการเล่นนักษัตร ภิกษุนั้นจงกรมก็คือเดินกลับไปกลับมาอยู่ในที่จงกรมใหญ่ประมาณ60ศอก เห็นพระจันทร์เต็มดวงเด่นอยู่กลางท้องฟ้า ยืนพิงแผ่นกระดานณที่สุดแห่งจงกรมแล้ว ก็มองดูอัตภาพประดุจไม้ที่เขาทิ้งไว้ในป่า เพราะความที่ตนเว้นแล้วจากผ้าสำหรับโพกและเครื่องอลังการ คิดอยู่แต่ว่าคนอื่นที่เลวกว่าเรามีอยู่หรือหนอ แม้ประกอบด้วยคุณมีการอยู่ป่าเป็นวัตรเป็นต้นตามปกติ ในขณะนั้นก็ยังถูกความไม่ยินดียิ่งบีบคั้น จึงกล่าวอย่างนั้น เทวดาผู้สิงอยู่ในไพศาลก็คือในป่านั้น มีความประสงค์ว่าเราจะยังภิกษุนี้ให้สังเวช จึงกล่าวว่า ท่านผู้เดียวอยู่ในป่า เหมือนไม้ที่เขาทิ้งไว้ในป่า ชนเป็นอันมาก ย่อมกระหยิ่มต่อท่านนั้น ก็คือรู้สึกภูมิใจหรือปลาบปลื้มใจหรืออิ่มใจกับท่านนั้นนะคะ ราวกับว่าพวกสัตว์นรกกระหยิ่มต่อชนทั้งหลายผู้ไปสู่สวรรค์ฉะนั้น ในวันรุ่งขึ้น ภิกษุนั้นก็ได้เข้าไปเฝ้าพระศาสดา ถวายบังคมแล้วก็นั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง พระศาสดาทรงทราบเรื่องนั้นแล้ว ประสงค์จะประกาศความที่ฆราวาสเป็นทุกข์ จึงทรงรวบรวมทุกข์5อย่าง แล้วตรัสพระคาถานี้ว่า ทุปปพฺพชฺฌัง ทุรภิรมํ เป็นต้น แปลความว่า การบวชก็ยาก การยินดีก็ยาก เรือนที่ปกครองไม่ดีให้เกิดทุกข์ การอยู่ร่วมกับผู้ที่ไม่เสมอกันนั้นเป็นทุกข์ การเดินทางไกลก็ถูกทุกข์ติดตาม เพราะฉะนั้นไม่พึงเป็นผู้เดินทางไกล และไม่พึงเป็นผู้อันทุกข์ติดตาม อรรถกถาจารย์ท่านอธิบายว่า คำว่าการบวชก็ยาก หมายความว่า ผู้ที่สามารถจะละโลกียวิสัย คือละกองแห่งโภคทรัพย์ น้อยก็ตาม มากก็ตาม ละเครือญาติทั้งหลาย แล้วออกบวชในศาสนานั้น เป็นของยาก คำว่าการยินดีก็ยาก หมายความว่า การที่กุลบุตรแม้บวชแล้วอย่างนั้น สืบต่อความเป็นไปของชีวิตบรรพชิต ด้วยการเที่ยวไปเพื่อภิกษาให้เกิดความยินดียิ่ง ด้วยสามารถแห่งการคุ้มครองคุณ คือศีล อันไม่มีประมาณ และบำเพ็ญข้อปฏิบัติธรรม อันสมควรแก่ธรรมให้บริบูรณ์นั้นเป็นของยาก คำว่าเรือนที่ปกครองไม่ดี ให้เกิดทุกข์ หมายความว่ากิจในการปกครองเรือนนั้นต้องดูให้ดี เช่น ราชกิจของพระราชา กิจของอิสระชนทั้งหลาย อันผู้ครองเรือนต้องสงเคราะห์ชนข้างเคียงและสมณพราหมณ์ผู้ประพฤติธรรมเป็นต้น การครองเรือนนั้นทำให้เต็มได้ยาก เรือนที่ปกครองไม่ดีชื่อว่าทำให้เกิดทุกข์ ก็คือลำบากเพื่อจะอยู่ในการครอบครอง คำว่าการอยู่ร่วมกันกับผู้ไม่เสมอกันเป็นทุกข์ ในที่นี้หมายความว่าชนเหล่าใดเป็นคฤหัสถ์แม้จะเสมอกันด้วยชาติ โคตร ตระกูล และโภคะก็ตาม หรือเป็นบรรพชิตเสมอกันด้วยคุณทั้งหลาย มีศีล อาจาระเป็นต้นก็ตาม แต่กล่าวคำเป็นต้นว่า ท่านเป็นใคร เราเป็นใคร เช่นนี้ ชนเหล่านั้นชื่อว่าเป็นผู้ไม่เสมอกัน ชื่อว่าการอยู่ร่วมกับชนเหล่านั้นเป็นทุกข์ คำว่าผู้เดินทางไกลก็ถูกทุกข์ติดตาม หมายความว่าชนเหล่าใดชื่อว่าผู้เดินทางไกล เพราะความเป็นผู้ดำเนินไปสู่ทางไกล คือวัฏฏะ ชนเหล่านั้นถูกทุกข์ติดตาม คำว่า เพราะฉะนั้นไม่เป็นผู้เดินทางไกล และไม่พึงเป็นผู้อันทุกข์ติดตาม หมายความว่า ความเป็นผู้เดินทางไกลก็เป็นทุกข์ แม้ความเป็นผู้อันทุกข์ติดตามก็เป็นทุกข์ เพราะฉะนั้นบุคคลไม่พึงเป็นผู้ชื่อว่าเดินทางไกล ก็คือวัฏฏะ แล้วก็ไม่พึงเป็นผู้อันทุกข์ติดตามด้วย ในการจบพระธรรมเทศนา ภิกษุนั้นเบื่อหน่ายในทุกข์ที่พระองค์ตรัสในฐานะห้าแล้ว ฐานะห้านั้นก็คือ 1. การละโลกียวิสัยออกบวชก็ยาก 2. การยินดีในเพศบรรพชิตก็ยาก 3. การครองเรือนไม่ดีทำให้เกิดทุกข์ 4. การอยู่ร่วมกับคนที่ไม่เสมอกันทำให้เกิดทุกข์ 5. การท่องเที่ยวอยู่ในวัฏฏะสงสารเป็นทุกข์ เพราะฉะนั้นไม่ควรท่องเที่ยวในวัฏฏะสงสาร แล้วก็ไม่ควรหาความทุกข์ใส่ตน ภิกษุนั้นได้ทำลายสังโยชน์เบื้องต่ำห้า ก็คือโอลัมภาคียสังโยชน์นะคะ ก็มี 1. กามราคะสังโยชน์ 2. ปฏิฆะสังโยชน์ 3. ทิฏฐิสังโยชน์ 4. ศีลพัตตปรามาสสังโยชน์ 5. วิจิกิจฉาสังโยชน์ แล้วก็ทำลายสังโยชน์เบื้องสูง 3 ก็คืออุทธัมภาคียสังโยชน์ ได้แก่ 1. รูปราคะสังโยชน์ 2. อรูปราคะสังโยชน์ 3. มานะสังโยชน์ 4. อุทธัจจะสังโยชน์ 5. อวิชชาสังโยชน์ เมื่อทำลายสังโยชน์ทั้ง10แล้ว ก็ดำรงอยู่ในพระอรหันต์ได้ดังนี้แล เรื่องภิกษุวัชชีบุตรก็จบลง ต่อไปก็เป็นเรื่องบุตรของเศรษฐีชื่อเขมกะ อยู่ในนิรยวรรค พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวัน ทรงปรารภบุตรเศรษฐีชื่อว่าเขมกะ ซึ่งเป็นหลานของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี แล้วก็ตรัสพระธรรมเทศนาว่า จัตตาริฐานานิเป็นต้น ดังได้สดับมาในเขมกะนั้นเป็นผู้ที่มีรูปสวย โดยมากหญิงทั้งหลายเห็นเขาแล้วก็ถูกราคะครอบงำ ไม่สามารถจะดำรงอยู่ตามภาวะของตนได้ แม้เขาก็ได้เป็นผู้ยินดียิ่งในปรทารกกรรมเหมือนกันนะคะ ก็คือการคบหากับภรรยาผู้อื่น หรือเรียกว่าการประพฤติผิดในกามนั่นเอง ต่อมาในเวลากลางคืน พวกราชบุรุษจับเขาแล้วก็นำไปแสดงแด่พระราชา พระราชามิได้ตรัสอะไรกับเขา ด้วยทรงดำริว่า เราละอายต่อมหาเศรษฐีก็คืออนาถบิณฑิกะเศรษฐี แล้วก็รับสั่งให้ปล่อยหลานไป ฝ่ายนายเขมกะนั้นก็ไม่ได้งดเว้นจากการประพฤติผิดในกามเลย ในการต่อมาอีก พวกราชบุรุษก็จับเขาแล้วก็แสดงแก่พระราชาถึงครั้งที่สอง ครั้งที่สาม พระราชาก็รับสั่งให้ปล่อยเช่นเคย ต่อมาอนาถบิณฑิกะเศรษฐีทราบเรื่องนั้นแล้ว ก็พาเขาไปยังสำนักของพระศาสดา กราบทูลเรื่องแล้วก็ทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอพระองค์โปรดแสดงธรรมแก่นายเขมกะนี้ พระศาสดาตรัสสังเวคกถาแก่เขาแล้ว เมื่อจะแสดงโทษในการเสพภรรยาของคนอื่น ก็ได้ทรงภาษิตพระคาถาว่า จัตตาริฐานานินะโรปมัตโตเป็นต้น แปลความว่านระผู้ประมาทชอบเสพภรรยาของผู้อื่น ย่อมถึงฐานะสี่อย่าง คือการได้สิ่งที่ไม่ใช่บุญเป็นที่หนึ่ง การนอนไม่ได้ตามปรารถนาเป็นที่สอง การนินทาเป็นที่สาม นรกเป็นที่สี่ การได้สิ่งที่ไม่ใช่บุญอย่างหนึ่ง คติลามกอย่างหนึ่ง ความยินดีของบุรุษผู้กลัวภัยด้วยหญิงผู้กลัวมีประมาณน้อยอย่างหนึ่ง พระราชาย่อมลงอาชญาอันหนักอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นนระไม่ควรเสพภรรยาของคนอื่น อรรถกถาจารย์อธิบายว่าการได้สิ่งที่ไม่ใช่บุญก็คือการได้อกุศล การนอนไม่ได้ตามปรารถนาหมายความว่าบุคคลนั้นไม่ได้การนอนอย่างที่ตนปรารถนา ย่อมได้การนอนตลอดกาลนิดหน่อยเท่านั้น ซึ่งตนไม่ปรารถนา คำว่าคติอันลามกก็คือนรก เพราะสิ่งอันไม่เป็นบุญนั้นเป็นเหตุแก่บุคคลนั้นให้ถึงนรก พระราชาย่อมลงอาชญาอย่างหนัก ก็หมายความว่า คือถูกลงโทษอย่างหนัก เช่นตัดมือเป็นต้น ด้วยเหตุนั้นบุคคลผู้เสพภรรยาของคนอื่นย่อมถึงฐานะทั้งหลาย มีสิ่งที่ไม่ใช่บุญเป็นต้นเหล่านี้ เพราะฉะนั้นนระจึงไม่ควรเสพภรรยาของคนอื่น ในการจบพระธรรมเทศนา นายเขมกะก็ดำรงอยู่ในโสดาปัตติผลแล้ว ตั้งแต่นั้นมามหาชนอย่างการให้ผ่านไปอย่างสบาย ถามว่า ก็บุรพกรรมของนายเขมกะนั้นเป็นอย่างไร ตอบว่าดังได้สดับมา ในสมัยของพระพุทธเจ้า พระนามว่าพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า เขาเป็นนักมวยที่เก่งที่สุด ยกธงทองสองแผ่นขึ้น ไว้ที่กาญจนะสถูปของพระทศพล แล้วก็ตั้งความปรารถนาไว้ว่า เว้นหญิงที่เป็นญาติสาโลหิตเสีย หญิงที่เหลือเห็นเราแล้วจงกำหนัด นี้เป็นบุรพกรรมของเขาด้วยประการนี้ เพราะฉะนั้นหญิงของคนเหล่าอื่น เห็นเขาในที่เขาเกิดแล้ว จึงไม่สามารถเพื่อจะดำรงอยู่ตามภาวะของตนได้ ดังนี้แล เรื่องบุตรของเศรษฐีชื่อเขมกะก็จบลงนะคะ พระสูตรที่3ที่จะได้ฟังในวันนี้นะคะ เรื่องภิกษุผู้เคยเป็นควาญช้าง อยู่ในนาควรรค พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวัน ทรงปรารภภิกษุรูปหนึ่ง ผู้เคยเป็นนายหัตถาจารย์ ก็คือเป็นควาญช้าง แล้วก็ตรัสพระธรรมเทศนาว่า นะหิเอเตหิเป็นต้น ได้ยินว่า วันหนึ่งภิกษุนั้นเห็นนายควาญช้างคนหนึ่ง ผู้ตั้งใจว่าเราจักฝึกช้างสักตัวหนึ่ง แล้วก็ไม่อาจเพื่อจะให้ช้างสำเนียกเหตุที่ตนปรารถนาได้ ก็หมายความว่าเขาตั้งใจจะฝึกช้างอยู่ แต่ก็ไม่สามารถที่จะฝึกช้างนั้นได้ ภิกษุรูปนั้นได้ยืนอยู่ใกล้ฝั่งแม่น้ำอจิรวดี จึงเรียกภิกษุทั้งหลายซึ่งยืนอยู่ในที่ใกล้มา แล้วก็กล่าวว่า ผู้มีอายุทั้งหลาย หากว่านายหัตถาจารย์ก็คือควาญช้างนั้น พึงแทงช้างตัวนี้ในที่ชื่อโน้นไซ เขาพึงให้มันสำเนียกเหตุนี้ได้โดยเร็วทีเดียว นายควาญช้างนั้นเมื่อได้สดับคำของภิกษุนั้นแล้ว จึงทำอย่างนั้น เขาก็ฝึกช้างตัวนั้นให้เรียบร้อยได้สำเร็จอย่างรวดเร็ว เมื่อกลับถึงวัดพระเชตวัน ภิกษุเหล่านั้นจึงกราบทูลเรื่องนี้แก่พระศาสดา พระศาสดารับสั่งให้เรียกภิกษุนั้นมา แล้วก็ตรัสถามว่า เขาว่าเธอพูดอย่างนั้นจริงหรือ เมื่อภิกษุนั้นกราบทูลว่าจริงพระเจ้าข้า พระศาสดาทรงติเตียนภิกษุนั้น แล้วตรัสว่าบุรุษเปล่า บุรุษเปล่าก็คือโมฆะบุรุษนะคะ ก็คือคนที่ใช้การไม่ได้ หรือคนที่เอาดีไม่ได้ หรือคนที่พลาดจากประโยชน์ต่างๆ อันตนพึง ได้ เพราะอะไรก็เพราะว่ามัวประมาทอยู่ แล้วก็ถามว่าเธอต้องการอะไรด้วยยานช้าง ก็คือช้างที่เป็นพาหนะ หรือยานอย่างอื่นที่ฝึกแล้ว เช่นม้าเป็นต้น เพราะชื่อว่าผู้สามารถเพื่อจะไปสู่สถานที่ที่ไม่เคยไปด้วยยานเหล่านั้นหามีไม่นะคะ แต่ผู้ที่ตนฝึกดีแล้วอาจไปสู่สถานที่ไม่เคยไปได้ เพราะฉะนั้นเธอจงฝึกตนเท่านั้น เธอจะต้องการอะไรด้วยการฝึกสัตว์พาหนะเหล่านั้น แล้วก็ตรัสพระคาถาว่า นะหิเอเตหิ ยาเนหิ คัจเฉยะ อะคะตังทิสัง ยะถาตนาสุทันเตนะ ทันโต ทันเตนะคัจฉติ แปลความว่า ก็บุคคลพึงไปสู่ทิศที่ยังไม่เคยไปด้วยยานเหล่านี้ เหมือนผู้ฝึกตนแล้วไปสู่ทิศที่ตนยังไม่เคยไป ด้วยตนที่ฝึกแล้วนะคะ ตรงนี้ที่บอกว่าคนที่ฝึกตนแล้วไปสู่ทิศที่ไม่เคยไปในที่นี้เนี่ยหมายถึงพระนิพพานนะคะ ด้วยตนที่ฝึกแล้วก็คือด้วยการฝึกอินทรีย์ได้แล้วในเบื้องต้นนั่นเองนะคะ แล้วก็บอกว่าฝึกดีแล้ว ฝึกดีแล้วก็คืออบรมตนได้ด้วยอริยมรรค ฉะนั้นหาไม่ได้ ก็แปลว่า คนที่ ไปสู่พระนิพพานด้วยการที่พยายามฝึกตน แล้วก็ฝึกให้ดีแล้วก็คือให้ได้อริยมรรคแล้วอย่างนี้นะคะ ก็สามารถที่จะไปสู่เข้าสู่พระนิพพานได้นั้น หาไม่ได้ก็แปลว่ามากจนไม่สามารถจะนับจำนวนได้นะคะ ตรงนี้อรรถกถาจารย์ก็ได้แสดงไว้ว่าการฝึกตนเท่านั้นจึงประเสริฐสำหรับเธอ ในการจบพระธรรมเทศนาชนเป็นอันมากก็บรรลุอริยผลทั้งหลาย มีโสดาปัตติผลเป็นต้นดังนี้แล เรื่องภิกษุผู้เคยเป็นควาญช้างก็จบลงนะคะ ขออำนาจแห่งบุญกุศลที่พวกเราได้ฟังพระสัทธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งโดยการอ่านและการฟัง รวมทั้งการใคร่ครวญ การค้นคิด ที่พวกเราได้เจริญแล้วนี้ จงเป็นอุปนิสัย เป็นอัธยาศัย ให้รู้ยิ่งในธรรมที่ควรรู้ ให้ละในธรรมที่ควรละ ทำให้แจ้งในธรรมที่ควรทำให้แจ้ง ให้เจริญในธรรมที่ควรเจริญ มีการเจริญสติปัฏฐานสี่เป็นต้นให้บริบูรณ์ เพื่อตรัสรู้อริยสัจสี่ อันเป็นธรรมที่พ้นทุกข์ ตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านเทอญ ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านด้วยนะคะ